และแล้วก็จะเกิดขึ้นแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ และวันนี้ก็เกิดขึ้นแล้ว
เกิดขึ้นแล้ว จริง
อันนี้นะครับผม PERSES ส่วน ZeeNuNew เป็น PERSES นะครับผม แค่เป็นแค่แบบเศษของเขา
เศษ
ๆไม่โอ้โหถ่อมตัว
โอ้โห ถ่อมตัวมากเลยครับคุณพี่
จริง
ดูกล้ามพี่ก่อนพี่
คอนนี้บอกเลยว่าไม่ว่าจะร้องจะเต้น รู้สึกหนักใจมาก
โอ้
เจอ guest แต่ละคนเจอหนูเงี้ย โอ้โห
ตะกี้มีท่า killing part ด้วยไม่ใช่เหรอพี่สิ
ฮะ Killing Girl
เอ๊ะอย่างนี้เลย
เห็นอยู่เห็นอยู่
โอ้
นี่ก็ใช่เล่น นี่ก็มีเหมือนกัน
ฮะ
killing part
อันไหนอ่ะ
อ่ะว่าอะไรว่า
อันไหนอ่ะ
ท่าแรกไงฮึด ฮึด ลงไปท่าแรก
เขาเล่นมาหลายเพลงแล้ว
อ๋อเขาเล่นมาหลายเพลง
เพลง
โอเค
มีแต่อันเนี้ย
ว้าย
แป๊บนึงนะ ให้เขาแนะนำตัวก่อนไหม
โอ้ใช่ผมเห็นไหมติดเมาส์ โอเคครับ
ใช่
สวัสดีครับทุกคนพวกเรา PERSES ครับ โอ้ เฮ้ย
ทีละคนก่อนไหมครับ
โอเค เริ่มจากคนหล่อคนนี้นะครับ
มาคนนี้มาคนนี้
เออ
โอ้
สวัสดีให้หนึ่งที
โอ้โห
ให้จุ๊บนางฟ้าเขาทีนึง
โอ้โห
โอ้
กัดฟันไว้แม่กัดฟันไว้ก่อน
สวัสดีครับจัง PERSES ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ คนต่อไปใช่ไหมครับ
ทำไมทุกคนต้องน่ารักจังเลย โอเคครับ สวัสดีครับผมคริสเตียน PERSES ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ทุกคน ผมนี่นะคะ
อ่า
อะไรอย่างนี้
ครับ สวัสดีครับ ปั๊ม PERSES นะครับ
มาถึงคนสุดท้ายแล้ว
สวัสดีครับนี่ PERSES ครับ
เอ
เป็นเกียรติกับพวกเรา PERSES มากๆเลยครับผมที่ได้มาเป็น guest ในนี้
โอ้จริงๆผมเป็นเกียรติมากครับจริงๆผมรู้สึกว่าผมได้อยู่ในสารบบในการร้องการเต้นหรือไทยป๊อปอะไรสักอย่าง
อืม
เป็นเกียรติมากที่ได้ขึ้นเวทีด้วย จริงๆ
พี่ซีทำได้ดีมากๆเลย
พอแบบว่า พอมาคิดตรงๆแล้วก็เราก็ เข้ากันอยู่นะ PERSES เอง PERSES
น่าสนใจเลยครับพี่สนใจ
น่าสนใจ
สนใจ
ต้องถามว่าพี่ซีสนใจไหม
สนใจ
ถ้าพี่ซีสนใจพวกเราพร้อมเสมอ
ทำไมหน้าน้องชายเขินจังเลย
อยู่ที่ใจพี่แล้ว
นูนิวแล้วนูนิวสนใจไหม
อ่ะสมมติว่ายืนอย่างนี้
ได้ไหม ได้แล้วถ้านูนิวล่ะนูนิวอยู่ตรงนี้
ผมกดเลย
ข้างๆสะโพกประเทศไทยไง
นี่
เออ นี่เจ็บคนแล้วเนี่ย
นี่ไงเสาหลักสะโพก
อันนี้คือคู่ปรับเขาใช่ไหม
ใช่คู่เขา
ไหน
เสาหลักสะโพก
ปะเรียกพี่มาหาพี่มา
ครับ อะไร
ชวนพี่มา
เฮ้ย
ไหน
หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น
หยอกครับหยอกครับ
อ่ะหนูรู้สึกไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
ดีใจสนุก คือนุนิวคือผมมาเคยขึ้น stage เดียวกับ PERSES เมื่อนานมาแล้วตอนนู้น งาน Snow
ใช่ใช่ใช่
ใช่รู้สึกว่าโอ๊ย ดีจังสนุกอ่ะทุกคนน่ารักมากเลย แล้วก็ ไหนๆเราจัดคอนทั้งทีเราก็อยากได้T-Pop วงที่แบบ เลิศเลิศกำลังมาเลยช่วงนี้นะครับก็เลยอยากร่วมงานกับ PERSES ด้วยดีใจมากเลย
ใช่ดีใจมากครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ซีกับพี่น้องนิวด้วยนะครับที่ชวนพวกเรามาสนุกควงโคกกันวันนี้
โอ้ย
อันไหนอันไหนพูดละมาหนูวัดหน่อย
เอาไหนขอเห็นสะโพกของทั้งสองคนได้หรือไม่
ได้ชื่อว่าเสาหลักสะโพกเสาหลักสะโพก
ไปขอยืนตรงกลางเลยอ่ะเหนื่อยอ่ะโนนิวเอาละ
ทำไม
ยังเหลืออีกหลายเพลงนะ
นิ้วหอมแล้ว
หมดแล้ว
หมดแรงแล้ว
หมด
ทำไมสองคนนี้ไม่ค่อยพูดเลยอ่ะ
พี่ซีช่วยหน่อยดิอันนี้คือแบบ introvert แบบ
เขาเป็นอย่างนี้
nature เลย introvert
สุดๆเลยพี่
original introvert
ถ้าพี่ซีทำได้ผมกราบพี่เลยอ่ะ
ผมว่า
ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ครับผมว่าผมทำเต็มที่แล้วนะครับผม
ใช่สิ
เฮ้ย
ลองพูดตามพี่
ครับ
ทั้งสองคน
ครับผม
เอาละนี่แหละ
ได้ครับ
ไปดูเขต
หน้าอย่างเรา
เอาของกันนะ หน้าอย่างเรา
หน้าอย่างเรา
ใครไม่หลงรักก็บ้าแล้ว
ใครหลงรักก็บ้า
ใครไม่หลงรักก็บ้าแล้ว
นี่เขามี inner นะดันปากด้วย เออ
นี่เป็นครั้งที่สามที่
ทางว่า
นี่เป็นครั้งที่สามที่ผมได้ยินเสียง สองคนนี้ ครั้งที่สามแล้ว
ใช่เพราะว่าตอนซ้อมเนี่ยเขาคือ
ตอนซ้อมไม่ได้ยินเสียงเลย
ไม่พูดเลย
เป็น introvert ที่ถูกต้องเลยแหละ
ครับผม
ไม่เขาก็มีความสุขแล้วก็ปรับเปลี่ยนกันได้
ใช่ ใช่
ใช่
น่ารัก
ถ้าอยากเลิกเป็น introvert มาอยู่บ้านพี่
มีอะไรบ้างครับ
หม้อหุงข้าว
อะไรอีก
โอ้นี่ทางนี้คาดหวังมาก
เล่นแล้วเล่นแล้วต้องไป
ต้องไป
อีก
มีแม่บ้าน
อ่ะ
อุ้ย
หัวทอง
อุ้ย ชื่ออะไรนะครับชื่ออะไรครับ
ฮะ
เวลาเรียกเขาเรียกยังไงครับ
ใครอ่ะหัวทอง
นิววิลล่า
โอ้ยฟินโว้ย
เราก็เป็นเกียรติจริงๆนะที่ได้มาอยู่แบบเวทีใหญ่ๆอย่างนี้แล้วก็มาเต้นด้วยกันแล้วก็มาคุยกันแบบ ไม่มีทางลงอ่ะไม่มีใครปิดสักทีตอนเนี้ย
ใช่ โอเค โอเค
นี่ หนูต้องอ่านสิ
อ่านสคริปต์เนาะ
ฮะ อ๋อมาก็โอเค
จริงๆเนี่ย
ยังไงครับ
ผมชอบ MV คุณมาก
ทำไมอ่ะ
เพลงดีมาก
เพลงอะไรครับเพลงอะไรครับ
เพลง
ห้ามขยับอย่ามาจับนะ
ไม่ใช
ใครเขียนครับ
่ ห้ามจับขยับนะ
ห้ามขยับจับนะ
เราลื่นไหลได้ขนาดนี้เลย
ผมขอโทษเกสนะที่นี้นะฮะ คือมันคำมันคล้ายๆกันเนี่ย
อ่า
เข้ากันได้
เข้าสองกันได้เข้ากันได้
แต่เป็นเพลงที่ดีมาก
ครับ
ครับผม
ห้ามขยับ
วันนี้เราก็เอามาฝากทุกคนด้วยเหมือนกัน
นี่เหรอ
ใช่ครับ
ไหนคุณบอกว่าจะปล่อยซิงเกิลต่อไปร้องให้ฟังที่นี่
ผมร้องจริงนะถ้าพูด
ก็ลองถามใครคุณดู
ไม่ได้รอฟังรอฟัง
โอเค
ใช่รอฟังรอฟัง
ได้เลย
ครับครับ
งั้นฝากหน่อยหนู
มา ฝากเวทีนี้ให้ PERSES ด้วย